คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหนูจ๋าพารวยนะคะ วันนี้หนูจ๋าจะพามาเล่นเกม Double Fortune นะคะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานมาก วันนี้หนูจ๋ามีทุนมาที่ ห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเบ็ดกันน้อยๆดูก่อนนะว่ามันจะแตกดีไหมนะคะ มาไปกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูจ๋าด้วยนะคะ ไปค่ะ ไป ไปกันต่อเลยครับ ครับ มา เฮ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เราต้องรอ Scatter เข้านะ จะบอกเลยว่า Scatter ฟรีโบนัสของเกม free spin ของเกมนี้คือแบบ แตกดีแตกเยอะมาก แม็กไม่เข้า มา ไปจ้า จ้ะ เฮ้ย big win big win ยังไม่ถึงสองนาทีมาแล้วนะครับ big win ของหนูจ๋า มา ได้อะไรมา ไปดูกันครับ มาพับพับ super mega win เนี่ย ได้วายตัวนี้มานะคะ มา สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไปกันต่อ ยังคง bet อ่ะ เปลี่ยน bet มาแล้วนะ เจ็ดบาทห้าสิบ <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ ไอ้ scatter ยังไม่เข้า มา ดูซิว่าวันนี้หนูจ๋าจะแตกไหมนะคะ มา มาไหม มานะคะ scatter ของหนูจ๋ามาแล้ว มาแล้วแปด free spin ไปดูกันเลยค่ะ มา เนี่ย ได้ free spin เพิ่ม เฮ้ย ไป โอ้ เนี่ย มันต้องได้สองอันอย่างนี้นะคะ แล้วมันจะคูณแปดบึ้ม ไปเลยจ้า big win นี่แหละมันจะแตกได้อย่างนี้แหละค่ะ ไปที่ super mega win สามร้อยแปดสิบบาทนะคะ เรายังเหลือ free spin กันอีกที่หกครั้ง ห้าครั้ง มา อ่า ได้เพิ่มเป็นหกแล้ว ไป นี่อ่ะคูณแปดไปเลย ตึ๊บ มา ไปกันอีก ดูซิ สุดท้ายแล้วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม มา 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 เอ้ย ได้อีก free spin เป็นสี่นะ ไป ไป เฮ้ย เดี๋ยวสิ เฮ้ย มา เฮ้ย เลิศอ่ะ เฮ้ย พอแล้วนะ จบ free spin นี้ปิดคลิปเลยนะ ร้าน free spin สุดท้าย นี่นะคะ เพราะว่าได้กำไรมาแล้วอ่ะ เนี่ยดูดิ เออ ได้กำไรมาหนึ่งพันบาทแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ total win มาที่แปดร้อยห้าสิบเก้าบาท เพราะฉะนั้นคลิปนี้วันนี้เราจะพอแค่นี้ จบปิดคลิปจ้า ได้กำไรแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ